สวัสดีเด้อพี่น้องป่องไปสุผู้สุคนบานนี้ได้เวลา สุดลาวประตูชัยออกอากาศแล้วพี่น้องเมื่อวานก็ได้สามหลุดอยู่ เทนี่เคอีบ่มาเมื่อวานมื้อนี้มานี่เคอีกลับมาแล้วพี่น้อง นี่เคอีมาลาวประตูชัยได้สาม สี่ สี่ลาวก็ได้สามก็ถือว่าเดินดีเนาะพี่น้องเนาะจังน้อยจังไปเบิ่งลาวประตูชัยนำกันพี่น้อง เป็นจังใดก็ได้เนาะจังไปเบิ่งลาวประตูชัยนำกัน เป็นสิเป็นตัวใดมื้อนี้มีแตกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ต้องมาแตกแท้ๆไปเบิ่งลาวประตูชัยนำกันเบิ่งภายในเบิ่งสีสันไปก่อนพี่น้อง เบิ่งรูปหน้าปกไปก่อนจังไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ จังบ่เซ็งจังบ่เปิดจังบ่เบื่อบ่หน่ายจังเบิ่งหน้าปกไปสักกัน จังไปเบิ่ง สุดลาวประตูชัยเดี๋ยวนี้กะ ลูกหลานก็เอาเขาเขามาตากแล้วล่ะพี่น้องเขา เจ้าเขามาแล้ว เขาเจ้าดอมาแล้วเดี๋ยวก็เขาใหญ่สิเขามาแล้วอีก เมื่อกี้มือก็มาแล้วเขาเลี้ยงเต็มทงแล้วพี่น้องเดี๋ยวเขาใหญ่กำลังถอกสัตว์แล้ว เขาใหญ่เขาเขาหน่อยเขามาแล้วพี่น้องเอาพี่น้อง ไปเบิ้งลาวประตูชัยต่อเลยพี่น้องมา มาเด้อพี่น้องบ้านนี้มาเบิ้งลาวประตูชัยนำกันพี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่ช่องตาขุนพารวยเด้อพี่น้องเด้อ สุดลาวประตูชัย เมื่อวานนี่กะเมื่อเช้าไหมพี่น้องเมื่อเช้าก็ได้สามหลุดพี่น้อง ได้สามหลุด แต่อยู่สองลาว มีสี่ลาวได้สามหลุดนี่ก็ถือว่าเก่งเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ได้ติดตามเขาหมดสุลาวก็มี มีค่าข้าวต้มขนมอยู่หรอกนี่น้อยพี่น้องเนาะ ก็ดีใจน้ำอยู่ ขันบ่หลุดให้พี่น้อง ขันหลุดก็บ่ดีใจปานใด น้อยใจคือกันนั่นล่ะยามหลุดมากก็ได้ยันพี่น้องว่า ครับเด็กก็มีแต่หลุดกับหลุดก็จักสิกินหยังพี่น้องก็สิเว้าให้เนาะแม่นบ่ บัดนี้คันเป็นจังซี่คันเกิน เกินเคิงไปอยู่ก็มีกำไรก็เล็กจักน้อยก็พอได้อยากได้กินกันแน่เนาะพี่น้องเนาะคันเขาเต็มเต็มล้นๆก็ เหลือเก็บ ใส่ถุงใส่ไทยไว้เด้อพี่น้องเด้อ เก็บเล็กเก็บหน่อยไปฮอดปีก็ได้หลายดอกพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ ก่อนสิไปเบิ่งวันที่ห้ากับเบิ่งวันที่สี่ที่ผ่านมาก็เนาะพี่น้องเนาะ ลาวประตูชัยวันที่สี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหก สิบแปด สุดลาวประตูชัย คู่วิ่งเด่นแปดล่องเก้าเข่าเก้าพี่น้องเก้าเลยสองอย่างเลยพี่น้องเนาะ เด็กเก็ดเก้า กับเก้าศูนย์สองหลุดพี่น้องบนล่าง ลาวสันติภาพหลุดไป ประชาชนลาว คู่วิ่งเด่นศูนย์ล่องเก้าเข่าศูนย์พี่น้องในศูนย์เจ็ด หลุด ลาวเอกตาหลุด คันซ้ำบ่หลุดละพี่น้องเพราะว่า หลุดแต่ละเนาะหลุดบ่มี บ่มี เพราะว่ามันเป็นสองหกอยู่ทางผุ่นบ่ได้เอาเขามาคูวิ่ง เอาบานนี้พี่น้อง พอแล้วก็มาเบิ่ง สุดวันที่หาเลยเนาะพี่น้องเนาะ ประตูใส่วันที่หาต่อหวดเลย สิเป็นตัวใดมืออื่นเจ้าก็แตกได้เฮ่ได้ห้ากันเนาะพี่น้องเนาะมีในเคอีมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งในเคอีนำกัน เคอีมื้อนี้มาสองพอเลยมื้อนี้ ลาวประตูชัย วันที่ห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจับคู่ เก้าศูนย์ เก้าสาม แปดเก้า วิ่ง แปดเก้า วิ่งแปดเก้า กลมแปดเก้า ล่องเก้าสาม ล่องเก้าศูนย์ วิ่งเด่นแปด ล่องเก้า เอาสันติภาพ ลาวสันติภาพ สันติภาพ สันติภาพจับคู่ สอง สองสาม สามแปด สามแปดห้าสี่ วิ่ง สามแปด สามแปดวิ่ง สามแปดกลม สองสามล่อง หาสี่ล่อง คู่วิ่งเด่นสาม ล่องแปด ประชาชนลาว จับคู่ ห้าหกไปหกห้า หกห้า หกสาม หกเจ็ด วิ่ง หกสาม หกสามวิ่ง หกสามกลม หกห้า ล่องหกเจ็ดล่อง คู่วิ่ง เด่นสาม ล่องหก ลาวเอกตา ตา จับคู่ สามสี่ หกเจ็ด วิ่ง หกเจ็ด เจ็ดวิ่ง หกเจ็ดกลม สามสี่ร่อง คู่วิ่งเด่นเจ็ด ร่องหก ลาว อีกตาจบไปแล้วนี่แค่ นี่ เสียงจรวดพี่น้อง เค วี ไอ พี จับคู่ สี่สาม ห้าสี่ หกสี่ วิ่ง หกสี่ วิ่งหกสี่ กลมหกสี่ ร่อง หาสี่ร่องสี่สาม คู่วิ่งเด่นสี่ร่องหก เป็นเป็น นิเคอิ อิเศร้า เศร้า จับคู่ ศูนย์สี่ แปดสาม เจ็ดแปด วิ่ง เจ็ดแปด เจ็ดแปดวิ่ง เจ็ดแปดกลม แปดสามล่องศูนย์สี่ล่อง
บูชาเขาผู้เด็ก หน่อยหนึ่ง
บ้างไหมฮะ คู่วิ่ง เด่นเจ็ด ล่องแปด เอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วเอาไปลุ้นโชคกัน ของวันที่ หาพี่น้องมื้อเช้า ลาวประตูชัยวันที่ห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด จับคู่ เก้าศูนย์ เก้าสามแปดเก้าวิ่งแปดเก้ากลมแปดเก้าล่องเก้าศูนย์ล่องเก้าสาม คู่วิ่ง เด่นแปดล่องเก้า ลาวสันติภาพ สองสามสามแปด สี่ห้าสี่ วิ่งสามแปดกลมสามแปดล่องสองสามล่องหาสี่คู่วิ่งเล่นสามล่องแปดประชาชนเล่า หกห้าหกสาม หกเจ็ดวิ่งหกสามกลมหกสามล่องหกหาล่องหกเจ็ดคู่วิ่งเล่นสามล่องหก ลาวเอกตาสามสี่หกเจ็ด วิ่งหกเจ็ดกลมหกเจ็ดล่องสามสี่คู่วิ่งเด่นเจ็ดล่องหก นี่เคอี วี ไอ พี สาสี่สามห้าสี่ หกสี่วิ่ง หกสี่กลมหกสี่ล่อง สามสี่ล่องห้าสี่คู่วิ่งเด่นสี่ล่องหก นี่เคอีเสา ศูนย์สี่แปด แปดสามแปดเจ็ดวิ่ง เอ้เจ็ดแปดไหมวิ่งเจ็ดแปดกลมเจ็ดแปด ล่องศูนย์สี่ล่อง แปดสามคู่วิ่งเด่นเจ็ดล่องแปดเอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ ให้เฮงๆรวยๆกันได้พี่น้องเด้อเฮงๆปังๆกันสุกูสุคนเงินให้น้องท่องให้ไหลพี่น้อง บ่เจ็บบ่จน พอกันอีกวันที่หกเด้อพี่น้องบัดนี้สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดี